เป็นไงบ้างคะปีนี้
ครับ
เริ่มทำงานได้อย่างเต็มที่หรือยัง
เริ่มทำงานอย่างเต็มที่ครับผมผมกลับมาปีนี้เริ่มปีใหม่ผมก็ลุยงานอย่างเต็มที่ครับผมแล้วก็มันก็มีความแบบกระตุกกระตักเล็กเล็กน้อยแต่ว่าผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วปีนี้ก็รู้สึกว่า <coughs> มีอะไรที่น่าสนใจแบบเยอะเหมือนกันนะครับผมใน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  plan ของปีนี้เนาะไม่ไม่ไม่ว่าก็จะแบบเป็นทั้งเพลงทั้งการแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบเรียบร้อยแล้วก็เออดีดีครับ <laughs> ดี
เป็นไงบ้างคะปีนี้ที่บอกว่าหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เราเรารู้สึกว่ามันท้าทายสำหรับสิ่งที่เราจะได้ทำ
ครับ สำหรับผมล่ะฮะสิ่งที่มันจะท้าทายก็เอาจริงๆผมรู้สึกว่าตอนนี้เราได้ทำอะไรแบบที่มันใหม่มากขึ้นเยอะจริงๆแล้วอย่างอย่างอย่างที่ทุกคนรู้เราทำเพลงตอนนี้ก็เป็นคนเดียวแล้วอะไรอย่างนี้เราเราเรามีงานแสดงอีกอีกเรื่อยๆเดี๋ยวเราเราจะมีหนังที่ที่มันก็รู้สึกว่ามันใหม่มากสำหรับเราเหมือนกันมันมันเป็นหนังที่เราแบบเอ้ยเราเราเราไม่เคยเล่นแนวนี้แล้วเราก็ตื่นเต้นกับมันมากๆซึ่งมันก็คือบุพเพสันนิวาสภาคสองที่เราถ่ายเสร็จแล้วกับพี่โป๊ปพี่เบลล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ มันตื่นเต้นนะฮะแล้วก็เพลงเพลงก็เพิ่งทำเสร็จตื่นเต้นอีกแบบมันมีหลายอย่างมากๆที่ตอนนี้มันทำให้เราได้ได้ตื่นเต้นก็รู้สึกเออดีดี
เหมือนเราได้เรียนรู้กับหลายๆอย่างเลยนะในปีนี้
ใช่ครับผมใช่
เป็นไงเจอพี่โป๊ปพี่เบลล่า
เจอพี่โป๊ปพี่เบลล่านะครับผมตอนแรกเราก็มีความแบบว่าเรารู้สึกว่าเราเราจะได้มาเล่นกับเออเรียกว่าอะไรอะนักแสดงคนรู้จักทั่วประเทศเราต้องเป็นเด็กที่ดีเราต้องเป็นน้องที่น่ารักพี่ๆเขาจะได้รู้สึกเอ็นดูเรารักเราเราก็โอเคเราแบบพี่เขาขออะไรเราแบบน่ารักมากเราคุยดีทุกอย่างแต่ว่าพี่เขาทั้งสองคนนั้นเขามีแต่แกล้งผมเขามีแต่แกล้งผมอะผมไม่รู้เป็นแบบคือพี่โป๊ปเองก็คือแบบมีมีแบบชอบแบบเดินมาแล้วก็แบบจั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 บแล้วผมก็แบบเป็นอะไรแบบชอบแบบเดินมาผลักอย่างเงี้ยเดินแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยผมนึกว่าแบบผมนึกว่าคุณพี่หมื่นพี่หมื่นจะเป็นคนไม่เรียบเรียบร้อยโอ้โหคุณคุณกาลเกตก็เหมือนกันคุณกาลเกตก็แบบโหเห็นเห็นเห็นอยู่ในละครเห็นในทีวีแบบเจี๊ยจ้าเจี๊ยจ้าแบบพอพออยู่กับผมจะชอบแบบไอ้ทำอะไรอ่ะเอไอ้ทำอะไรอ่ะแบบชอบแกล้งผมอย่างเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยคือคือตอนแรกผมผมผมกะว่าผมจะเป็นน้องที่น่ารักนะไปไปมาผมกลายเป็นว่าผมต้องเอาตัวรอดว่ะผมแบบผมผมอยู่ในกองนี้มันอยู่ยากผมเลยต้องแบบ up up skill แต่แต่ก็ดีฮะมันมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสนิทกับเขาได้เร็วแล้วเราเราก็รู้สึกว่าเราผ่อนคลายเร็วแบบเราเราไม่ต้องมานั่งแบบเกรงใจตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> Survival ผมอยากให้เห็น behind the scene ในกองมากโอ้โหอยากให้พูดแต่ละคน <laughs> ครับเออ Netflix คืออันอันที่ได้เข้าชิงครับผม Ghost Lab ก็คือวันวันนี้เราเราเราได้เข้าชิงหลายสาขาอยู่เหมือนกันครับผมดีโอ้ยผมรู้สึกว่าเอาจริงๆแค่เข้าชิงก็สุดแล้วเพราะว่าแบบผมเห็นรายชื่อแต่ละคนอย่างเงี้ยโอ้คิงเอยร่างทรงเอยเออะไรนะเอฮิปะซิโกโทษฮะผมอาจจะพูดยากเออแต่ละเรื่องมันแบบมันมันดูมันมันโหดมากอ่ะผมก็แบบว้าวเราแค่อยู่ข้างๆเขาก็สุดแล้ว <laughs> แค่เห็นหน้าเราอยู่ตรงนั้นอะผมก็เออยินดีวันนี้นอนหลับสบายครับ <laughs>
ไอ้ดูไม่ค่อยชินกับคำไทยโบราณอ่ะแล้วในบุพเพสันนิวาสอ่ะมันเป็นพีเรียดอ่ะเออทำยังไงกับคำ
ต้องใช้เยอะไหม เราต้องใช้เยอะไหม
<coughs> อย่าถามผมอย่างนี้เลยฮะ ผมเป็นคนหลุดง่าย <laughs> ผมผมไม่ได้โดนบรีฟมาอย่างเคร่งครัด ผมไม่กล้าพูดฮะบอกตรงๆบอกว่ารอติดตามดีกว่า จริงๆ ผมผมกลัวผมซวย <laughs> ครับ ยากยากเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้รู้จริงๆเราเราจะเห็นมันจริงๆเลยก็คือตอนบุพเพละครนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ก็ดีที่ที่มีหลายๆคนคอยช่วยมีทั้งบทมีทั้งอะไรด้วยมันก็แบบเออโอเคอยู่ ครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมรอติดตามซิงเกิลใหม่ของผมนะครับผมก็ใกล้มากๆแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรารู้วันเมื่อไหร่ก็อยากจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมารีบบอกทุกคนเลยครับผมแล้วก็หนังเรื่องใหม่ของผมฝากไว้ด้วยนะครับผมก็อันนี้แบบตื่นเต้นมากๆจริงๆบุพเพสันนิวาสภาคสองนะครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ